สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ใช่เกม Toilet Tower Defense กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tower Defense X กันนะครับผมเป็นเกมแนว Tower Defense เป็นแนวทหารนะครับผมป้องกันจากซอมบี้นะครับผมเห็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบที่น่าสนใจดีนะครับผมก็เลยลองเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมไป let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ด่าน Blox Fruits นะครับผม ด่าน Blox Fruits นะครับผม อันดับแรกนะครับผมจะวางฟาร์มนะครับผมวางจุด airdrop นะครับผมเราต้องการมีเงินให้เยอะๆเพื่อจะสร้างกองทัพ เราต้องการพลทหารเยอะๆให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่เกมนี้ผมบอกเลย unit วางได้เรื่อยๆนะครับผมไม่มีจำกัดนะครับผมจะวางกี่ตัวก็ได้แล้วแต่ถ้าคุณมีงบมากพอซื้อกองทัพแล้วนะเราก็วาง unit นะครับผม unit ranger นะครับผมก็มาวางตรงนี้นะครับผม เกมนี้นะครับผมเราสามารถอัพ unit ได้2สายนะครับผมมีสายบนสายข้างล่างนะครับผมถ้าเป็นสายข้างบนจะเป็น unit ถือปืนกลนะครับผม ถ้าสายข้างล่างจะเป็นสายปาระเบิดนะครับผมเราต้องกด skill เอาเองนะครับผม ผมสงสัยเกมนี้ตั้งนานแล้วนะผมว่าทำไมเกมนี้ไม่มีปุ่มกด skip auto เลยเนี่ยให้เรากดเองดังนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมเร่ง speed คลิปนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเว็บ 24 นะครับผมมีพลทหาร GI เป็นกองทัพเลยนะครับผม รอบนี้ว่าผมจะสู้บอสได้แน่นอน เพราะว่าเราเล่นโหมด Easy นะครับผมว่าเลือดบอสมันไม่เยอะหรอก ไม่ถึงล้านด้วยซ้ำอ่ะ ผมก็คิดว่างั้นแหละ มันเป็นโหมดง่ายๆอ่ะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเว็บ 25 แล้วผม ตอนนี้บอสก็เกิดออกมาแล้วนะครับผม และแถมเลือด 40,000 นะครับผม ก็สู้ได้อยู่ละมั้งนะ ผมก็ไม่รู้ว่าบอสตัวนี้มันมี skill อะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมก็เพิ่งเล่น ไม่กี่วันนี้เอง เอาล่ะ พวกกองทัพ GI ทั้งหลาย กองทัพหมูมะนาว จัดการบอสตัวนี้มันซะ ไอ้บอสอีกานะครับผม กองทัพหมูมะนาว ฆ่ามัน อย่าให้มันผ่านมาทางนี้ได้ เราต้องปกป้องตรงนี้เอาไว้ให้ได้ จุดนี้ให้ได้ อย่าให้มันหลุดมาเด็ดขาด ถ้าเราหลุดเราซวย แค่นั้นแหละ ทหาร ยิงมันให้ตาย อย่าให้มันหลุดไปได้ จำเอาไว้ มันใกล้จะตายแล้ว ตอนนี้บอสก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ้าว ทำไมได้เงินแค่นี้ได้แค่200กว่าบาท What ทำไมไม่ได้แค่นี้โอ้โหเงินแค่นี้จะซื้อกองทัพได้ไหมเนี่ยโอ้โห200กว่าบาท งบน้อยมาก โอเคนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย